มาชมอากาศตอนเช้าๆ จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ อากาศดีดีมื้อนี้ นี่ตอนเช้าๆ ได้มุมนี้ มุมนี้สิสวยมากเลยเด้อ มุมนี้งามค่ะ ตื่นยามมื้อเช้า พระอาทิตย์ทันได้ขึ้นเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ Good morning everybody. จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่นะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งอากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อู้ งาม งามค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ลมวีวีเลยพี่น้อง หนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นค่ะ ภาพสวยๆ เนาะจ้ะเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้า ตอนนี้เวลา 7 โมงครึ่งนะคะ มื้อนี้ค่ะ ตะเว็นทันได้ขึ้นค่ะพี่น้อง สวย เสียงนกฮ้องจิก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  ยามมื้อเช้า <coughs> อู้ ฝูงนก ว้าว fantastic ว้าว ไปแล้วค่ะ ฝูงนก เห็นบ่พี่น้อง บินไปแล้ว โอ้ งามคัก นกเขาเจ้าออกแต่เช้า เออ ท้องฟ้าสวย ครึ้ม สีคราม เสียงนกบินเป็นฝูงไปแล้วเนาะมึง นั่น สวย ให้เบิ่ง งามๆ ค่ะ ตะเว็นทันได้โผล่ค่ะ 7 โมงอยู่ค่ะตอนนี้ สิตื่นไปกินกาแฟค่ะพี่น้อง สวยค่ะ พู้นในเมืองค่ะ มันก็สิมีไฟพริบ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  ตื่นมาแต่เช้าเลยเด้มื้อนี้ มาถ่ายรูปให้เบิ่ง งามค่ะ ท้องฟ้า เออ สีฟ้าครามเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างนะคะเนาะ เบิ่งก่อน ข้างล่างก็สิ โอ้ จนว่ามัวเลยว่ะกล้อง แบบมันโดนลมน่ะ ลมมันพัดน่ะ เบิ่งข้างบนเอา สวยๆ เสียงลมค่ะ ลมมันพัด ถนนนะคะก็เงียบค่ะ ทางพู้นถนนเงียบค่ะตอนนี้ รถทันได้แล่น คน มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ แต่ถนนเงียบแหน่จักหน่อย งามบ่พี่น้อง ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นำกันนะคะ เบิ่ง แดดทันได้ออก สวย สวยมากเลย ช่วงโควิดนะคะเนาะ โอ้ย บ่ได้กลับบ้านง่ายดอกเด้อ อีพ่อเอ้ย ช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็สิสวยค่ะ กำลังขึ้นค่ะ ตะวัน ตะวันก็สิโผล่มาแล้วค่ะพี่น้อง สวยบ่ ส่วนสิได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาถ่ายภาพสวยๆ นี่ โอ้ย วิวหม่องนี้งามอีหลี แบบ เบิ่งค่ะ ท้องฟ้านะคะเนาะ คันฝนบ่ตกนะคะ เมื่อวานฝนก็ตกนิดหน่อยนะคะเนาะ มื้อนี้ โอ้ เย็นค่ะ เปิดหน้าต่างถ่ายได้พี่น้องนี่ มุมบนห้องได้นี่ค่ะ มุมอีกห้องหนึ่ง สวยค่ะ <coughs> มุมอีกห้องหนึ่งนี่สวย ภาพนิ่งนะพี่น้อง รถก็สิไม่แล่นนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์อาจจะเงียบนะคะ ถนน สวยมากค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ โอ้ ติงติงติง ติงตองติง หาภาพงามๆ ให้พี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องกัน มุมใดสวยๆ นะคะนะ บ่ได้ออกแล้วก็นะคะนะ เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ จะเป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดยูทูบต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกหลายประเทศนะคะ ทั่วโลกนะคะเนาะ เพื่อนชาวยูทูบทุกคนนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามานะคะ ไปช้าแน่พี่น้อง โอ้ ไปบ่ได้มื้อละหลายคนดอกค่ะ ซับสไครบ์หลุดค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆ ไปค่ะ มื้อหนึ่งเข้าไปชมหลายคลิปเนาะค่ะ เข้าไปติดตามเขาเจ้าเนาะค่ะ มันก็ใช้เวลาเบิดมื้อเลยพี่น้อง นี่ค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ ยามเมื่อเช้า ยามเช้าๆ สวยๆ ภาพงามๆ ฝูงนกบิน นี่ฝูงที่สองนะคะนะ ไปละ ฝูงหัน นกค่ะ นกบินยามมื้อเช้า โอ้ นะคะ ง่วง ตื่นขึ้นมาถ่ายภาพซื่อๆ ง่วงค่ะ มื้อนี้บ่มีหมอกลงค่ะ อากาศ แต่เย็นมากเลยค่ะ นิ้วมือนี่ เย็นเลยค่ะ พี่น้อง งามๆ ค่ะ อู้ สวย ท้องฟ้ากำลังสวย สวยๆ ค่ะ ฟังแต่เสียงเอา ข้างล่างค่ะ ลมมันแฮงค่ะ มันพัดหน้ากล้อง คนข้างบ้านสวน ค่ะ งาม เสียงอีกาฮ้อง กา กา กาว่ะ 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 ภาพงามๆ มาฝากกันเนาะค่ะ